Hi guys, now we are at Royal Thai Navy Shooting Range, Bang Na. Can you hear any sound? Let's go look inside. สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามยิงปืนราชนาวีบางนานะคะ วันนี้เราจะมาพบกับพี่อภิรัตน์แจ่มกระจ่าง ผู้เชี่ยวชาญในการให้ความรู้เกี่ยวกับการยิงปืนค่ะ
โอเคครับวันนี้เราจะ มาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ กีฬายิงปืนหรือเรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนกันนะครับก็คือ ปืนละครับจะมีอยู่หลักๆอยู่2ประเภทครับคือปืนกึ่งอัตโนมัติหรือปืนแมกกาซีนนะครับกับปืนลูกโม่สำหรับการยิงปืนของเรานะครับก็อย่างจะมีตัวอย่างปืนด้านข้างนี้นะครับอันนี้คือขออนุญาตจับปืน เป็นปืนลูกโม่นะครับการวางปืนนะครับ เพื่อแสดงว่าปืนปลอดภัยนะครับก็คือวางให้เปิดโม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับจะเห็นว่าไม่มีกระสุนบรรจุอยู่นะครับนี่คือปืนปลอดภัยส่วนปืนแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ ถ้าปืนอยู่ในลักษณะแบบนี้คือ 1 ไม่มีแมกกาซีนเสียบอยู่ 2 ในช่องคัดปลอกตรงนี้ ไม่มีกระสุนอยู่นั่นคืออาวุธปืนปลอดภัยแล้วไม่มีกระสุนบรรจุอยู่ไม่เป็นอันตรายณตอนนี้ต้องขออธิบายให้ทราบก่อนว่าเด็กนะครับยังไม่สามารถใช้บริการสนามยิงปืนได้นะครับต้องบรรลุนิติภาวะกันก่อนแต่สำหรับใครที่มีความต้องการอยากจะเป็นนักกีฬายิงปืนรุ่นเยาวชนรุ่นจูเนียร์นะครับขั้นที่1คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องมีอาวุธปืนเป็นของตนเองก่อนขั้นที่2คุณพ่อคุณแม่ต้องมาสมัครสมาชิกสนามยิงปืนและแจ้งกับทางผู้บริหารสนามยิงปืนนะครับว่าอยากเป็นนักกีฬายิงปืนจะพาบุตรหลานมาซ้อมนะครับสำหรับเป็นนักกีฬายิงปืนอันนี้สามารถทำได้เพื่อให้ทางผู้บริหารสนามเขารับทราบนะครับ จริงๆแล้ว การยิงปืนเนี่ยอย่างที่บอกคือต้องบรรลุนิติภาวะก่อนนะครับแต่การที่จะฝึกฝนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับตั้งแต่เป็นเด็กๆเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้กีฬายิงปืนสำหรับเด็กเยาวชน เริ่มเปิดกว้างขึ้นนะครับสำหรับ กีฬาเช่น IPSC IDPA หรือการยิงแบบสปีดนะครับหรือ การยิงปั้นเป้าเพื่อความแม่นยำนี้ตอนนี้สำหรับเยาวชนเราเริ่มเปิดกว้างขึ้นมากขึ้นแล้วนะครับ ถ้าน้องอยากจะเริ่มต้นนะครับพี่แนะนำให้เป็นปืนขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับประเภทพวกนี้นะครับ หรือแบบนี้นะครับก็คือเป็นขนาดกระสุน 9 มิลลิเมตรเป็นขนาดที่ค่อนข้างหาง่ายนะครับกระสุนหาง่าย แล้วก็สามารถฝึกซ้อมได้ทุกสนามยิงปืนเลยนะครับ
แล้วถ้าสายตาสั้นอย่างนี้ ยิงปืนได้ไหมอะคะ
สายตาสั้นหรือสายตายาวผู้มีปัญหาทางสายตาแล้วกันนะครับสามารถยิงได้หมดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราสามารถสวมแว่นสายตาของเราได้นะครับหรือคนที่ตาบอดสีนะครับก็ยังสามารถยิงได้เพราะว่า มันสามารถการเล็งสามารถจัดศูนย์ปืน สามารถมองเห็นเป้าหมายได้เหมือนเดิม เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับปืนแต่ละประเภทกันนะครับ